เหนือจื้นขอว่าด้วยเรื่องความ create ในการถ่ายทำคอนเทนต์ของพระเอกมิกทองระยะ ดูสิจ้าอยากจะทำมายากล ดูตั้งใจมาก คนดูก็ตั้งใจดูจนจบ สุดท้ายจบแบบแบวมาก งานนี้พี่ๆเพื่อนๆแต่ละคนก็เม้นแซวสนั่น รวมทั้งสองน้องสาวจากละครพรหมพยศทั้งเจนนี่ชยิสรา และวินนี่สิพัชรดา ที่ขอตั้งใจดูต่อหน้าพี่มิกเลยอ้าวสาวๆเขาจะ feedback ว่ายังไงกับคอนเทนต์นี้ไปดูค่ะ
ประมาณกี่วินะ เมื่อกี้ที่เราเสียเวลาไปอะค่ะ
คาดหวัง
มีความคาดหวังมากค่ะพี่มิก
ตอนดูลุ้นมากว่าเฮ้ย
หนูคิดว่าโห
ทิชชู่มันจะหายไป
พี่มิกเราแบบ
อะไรสักอย่าง เออ
ล้ำแล้ว ตอนนี้พี่มิกไม่ใช่แค่นักแสดงแล้ว เป็นนักมายากล หนูก็โหทิชชู่มันจะต้องมีอะไรแน่
นี่ไงเออ
ผมตั้งใจให้ทุกคนคิดแบบนี้แหละ <laughs> ผมคิดนานมากนะ
มากเป็นนักมายากลที่เก่ง
ไม่ที่หลายวันเนี่ยคือคิดว่าจะทำดีไหม
ๆอ๋อ
ยังไงฮะ
มันเป็น reaction มันเป็นแบบว่า แล้วก็ เอ้า กดปิด
ไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะ
นานๆทีครับนานๆทีครับ
รอดูมายากลอันต่อไป
ใช่ครับ
คาดหวังแล้วนะเนี่ยคาดหวังแล้ว อันใหม่ต้องยิ่งกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอ
ใช่
เครียดแล้วไงกลายเป็นเรื่องเครียดแล้ว
ทำเล่นๆ